Vivo V สองสาม ห้า จี ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ นี่ตกน้ำจอแตกด้วย มาดูวิธีแกะฝาหลังกันครับผม ฝาหลังก็เหมือนเดิมซีลกาวรอบๆแค่นี้ครับผมงานระดับสองหมื่นหมื่นเกือบสองหมื่นกว่าหมื่นกว่านี่ก็จะแน่นหนาถาวร ใช้ได้พอผมครับเอารอบๆกาวไว้ซีลรอบๆกันนี้ปึ๊บทีหลังก็จะมีลมร้อน hot on hot air เอาวนไปเรื่อยๆๆๆๆเราใช้แผ่นสแตนเลสบางๆนำร่องไปก่อนนี่ครับสอดใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ น้ำยาลอกกาวช่วยด้วยจะได้ออกง่ายๆแล้วก็ตามด้วยพลาสติก พลาสติกกับพลาสติกจะทำให้ไม่มีบาดแผลนะลื่นปื๊ด ความร้อนได้ที่แล้วมันก็จะออกโอ้ออกง่ายแบบนี้ครับผม เดิมๆเลยนะเนี่ยไม่เคยแกะเลยปึ๊บ กระจกระมัดระวังอาจจะแตกได้นะแข็ง แข็งแรงทนทาน แกะได้เราก็มาลุย